นะครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมนะครับอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่บรรยากาศอยู่นากลางคืนกับท้ายกลางคืนครับพี่น้องกลางเว็นบ่มีเวลากะท้ายกลางคืนเอาพี่น้องเนาะนี่ พี่น้องแก้วมังกรครับปลูกไว้อยู่นี่ โอ้ยเบิ่งนี่พี่น้องแก้วมังกรครับ นี่ก็ปลูกมากมันจะมาแข่งครับพี่น้อง มาแข่งกับบ่ได้กินมันก็แก่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ ยากอะ <laughs> เห็นอยู่บ่พี่น้องแก่แล้วนะครับกินบ่ได้ นะครับมาแข่งกินกับป่นกินกับหยังกระเสียบครับพี่น้องครับ เราเอาบรรยากาศพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่ง บรรยากาศอยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้อง จักต้นอีหยังนี่ก็ได้ โอ้ยเป็นหวัดพี่น้องเอ้ยนะครับบรรยากาศหนาวอยู่นา นี่เขาก็กองข้าวเฮาว่าตาก นี่ก็สวนกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกกล้วยไว้ครับพี่น้องกล้วยน้ำว้าครับผม <coughs> โอ้ยเป็นหวัดพี่น้องตาก ตากหยังก็ได้พี่น้อง นี่ก็ปลูกกล้วยไว้ครับพี่น้อง นี่มาเฝ้าข้าวอยู่นาครับพี่น้องกองไว้ เกี่ยวแล้วก็กองไว้ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นหงบ่นี่ จักต้นขี้เหล็กครับนะต้นขี้เหล็กพี่น้องเอ๋ย เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยมาตาก บรรยากาศหนาวๆ นี่ก็ต้นกล้วยครับนี่ ต้นกล้วย <coughs> โอ้เป็นหวัดครับพี่น้องต้องขออภัยด้วยพี่น้อง นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่นานะครับผม ครับเดี๋ยวพี่สิพาพี่น้องนะครับปิ้งปลา ปิ้งปลาเค็งพี่น้องบ่มีหลายดอกมีสองสามโตครับ โอ้เห็นแสงพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้เป็นหวัดพี่น้อง นี่ก็ต้น บักถั่วแฮครับนี่ ถั่วแฮพี่น้องรู้จักบ่บักถั่วแฮ คือต้นอีหยังก็ได้ นี่บักถั่วแฮเด้อพี่น้องเด้อเด้อนี่เด้อ นี่ก็ต้นกระถินครับพี่น้องครับผู้ใดอยากกระถินก็แม่นเอาเด้อ นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องครับ ไปปิ้งปลาเค็งครับพี่น้องบ่มีหลายดอกมีสองสามตัวครับพี่น้องเด้อนี่เด้อบ่แม่น <laughs> นี่ครับปีเบิดเด้อพี่น้อง เฮาอยากเฮาก็ไปตัดเอาครับพี่น้องครับกล้วยเฮาเบิดครับพุ่น ต้นกล้วยเฮา หลากหลายครับ อยู่ไฮ่อยู่นาบรรยากาศคักปานใดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ อันนี้ก็หมากพี่น้องหมากรู้จักบ่นี่หมากอีหยัง หมากหยังพี่น้องหมากปุงอ้อย <laughs> ภาษาบ้านข่อยว่าหมากปุงอ้อยครับพี่น้องครับ <laughs> จักหมากหยังล่ะวะพี่น้องเด้อโอ้ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยนะครับอยู่นา ปิ้งปลาพี่น้อง นอนนาเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยากมานอนถ้ำก็มาเด้อพี่น้องนะครับ นี่ปิ้งปลาเค็งครับผม ปิ้งปลาเค็งเขาก็ตำแจ่วพี่น้องตำแจ่ว กินอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กินพิซซ่าเด้อเด้ มาได้กินพิซซ่านะครับพี่น้องครับบ่แม่นปลาแซลมอนเด้อนี่เด้อปลาเค็งครับพี่น้อง บ่แม่นปลาแซลมอนเด้อ ปลาเค็งพี่น้องปลาเค็ง บ่ได้เคยกินปลาเค็ง ก็สิปิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งปลาฮ้อนๆครับตำแจ่วหัวโปกครับพี่น้อง ตำแจ่ว กินกับผักกระถินครับ ปะโถพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ปิ้งปลาเด้อครับเด้อนะครับอยู่นาพี่น้องนะครับผู้ใดอยากมานาก็ มาเด้อผู้ใดอยากมาก็ได้มาเล่นน้ำก็ได้ อยู่นาคือเก่าครับผม ผู้ใดเข้ามามันยังอัน ผู้ใดเข้ามาก็เลย โอ้ยพี่น้องมามามา โอ้โธ่อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง อือหือ หมักแข้งแจ่วของปุ๊บโปกครับปลาเค็งเด้อพี่น้องเด้อ ผมมาเฝ้านาเอามาเฝ้าข้าวเด้อครับเด้อ มาเฝ้าข้าวอยู่นาครับพี่น้อง โอ้ ผู้ใดอยากมานำก็มาเด้อ อือหือ ครับเต็มบ่ ฮะ เต็มชัดบ่เจ็ดแจ่วเด้อพี่น้องเด้อครับ ผู้ใดบ่กินก็อย่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจะกินก็อย่ามาบ่าวมืดเด้อ ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่งครับพี่น้อง นะครับ บ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่งครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ได้เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟให้บ่าวมืดนะครับเด้อ กดไลค์กดไลค์ให้บ่าวมืดนำครับนะครับ เป็นปลาเค็งครับ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาชมก็ อย่าลืมกดไลค์ให้บ่าวมืดนำครับผม บ่าวมืด Channel ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวลูก